สวัสดีค่ะ การแนะนำการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชาตามระดับการวัด ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนสำคัญนะคะ ก็คือส่วนของผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชา และอีกส่วนหนึ่งคือระดับการวัดค่ะ ซึ่งในการที่อาจารย์ได้ทราบเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชาเนี่ยนะคะ ตามระดับการวัดเนี่ย ถ้าอาจารย์เขียนได้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการนะคะ ก็จะช่วยให้สามารถที่จะเขียน ซี แอล โอ ได้เชื่อมโยงกับระดับพฤติกรรมการเรียนรู้ที่อาจารย์ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักศึกษาได้นะคะ สำหรับในส่วนแรกนะคะ คือเรื่องของหลักการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชานะคะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชาหรือ Course Learning Outcome นะคะ หรือที่เรียกย่อๆว่า ซี แอล โอ นะคะ ก็จะมีหลักในการเขียนอยู่ สาม ประเด็นสำคัญด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกค่ะก็คือขึ้นต้นด้วยคำกริยา ตามระดับการวัดที่สูงกว่าความรู้ความจำนะคะ คำกริยาในที่นี้นะคะ ก็เป็นคำกริยาที่แสดงถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ที่อาจารย์ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักศึกษานะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยนะคะจะต้องให้เป็นในระดับการวัดที่สูงกว่าขั้นของความรู้ความจำนะคะ เนื่องจากว่า ซี แอล โอ หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชาเนี่ยนะคะ จะแสดงถึงมวลของประสบการณ์การเรียนรู้ที่อาจารย์เนี่ยต้องการจะถ่ายทอดให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นในลักษณะขององค์รวมนะคะ เพราะฉะนั้นโดยตัวคำกริยาที่ใช้เนี่ยค่ะ จึงเป็นคำกริยาที่อยู่ในระดับการวัดที่มีความที่ซับซ้อนมากกว่าระดับความรู้ความจำทั่วไปนะคะ ประเด็นต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของคำกริยานะคะที่สามารถมีมากกว่าหนึ่งคำได้ค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นแบบองค์รวมนะคะ เพราะฉะนั้นโดยตัวกริยาที่แสดงถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักศึกษาเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคำกริยาก็ได้นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในในหน่วยการเรียนนั้นๆนะคะ ประเด็นที่สามค่ะก็คือเรื่องของความครอบคลุมกับ Curriculum Mapping นะคะที่ชุดวิชารับมานะคะ Curriculum Mapping อันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะพอคุ้นเคยกันดีนะคะที่เราเรียกกันว่าจุดดำจุดขาวนะคะจุดดำก็คือแสดงถึงว่าเป็นส่วนของการเรียนรู้ที่อาจารย์เนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการวัดและประเมินผลชัดเจนนะคะส่วนจุดขาวก็มีการจัดการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นเช่นกันแต่ว่าไม่ได้มีการวัดและประเมินผลโดยตรงนะคะหรืออาจจะมีการวัดและประเมินผลก็ได้ไม่ได้เป็นตัวบังคับนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีจุดดำจุดขาวนะคะที่แตกต่างกันนะคะตาม ซี แอล โอ ต่างๆนะคะซึ่งก็จะ ให้สอดคล้องนะคะกับ ผลลัพธ์การเรียนรู้ตามกรอบของ ที คิว เอฟ นะคะซึ่ง ที คิว เอฟ หรือมาตรฐานคุณวุฒินะคะก็มีทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะคะก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความรู้ทักษะทางปัญญาทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะแล้วก็ส่วนของทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลขและการสื่อสารนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางชุดวิชาเนี่ยได้รับมาจากมคอสองนะคะในที่นี้ขอยกตัวอย่างชุดวิชา หนึ่งสามสามหนึ่งสอง การวิเคราะห์สารสนเทศค่ะก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการบริหารชุดวิชานะคะที่ได้ ให้ตัวอย่างนี้มานะคะ สำหรับชุดวิชา หนึ่งสามสามหนึ่งสอง การวิเคราะห์สารสนเทศนะคะก็ได้รับ Curriculum Mapping มาจากมคอสองนะคะซึ่งเป็นส่วนของหลักสูตรนะคะก็รับมาเฉพาะจุดดำจุดขาวนะคะที่สอดคล้องกับชุดวิชานะคะก็จะเห็นได้ว่าทางคุณคุณธรรมจริยธรรมนะคะก็จะมีข้อสองข้อสามนะคะเป็น จุดขาวนะคะความรู้ก็จะมีจุดดำหนึ่งข้อแล้วก็จุดขาวหนึ่งข้อไล่ไปอย่างนี้จนครบห้าข้อห้าด้านนะคะจากนั้นค่ะมาถึงส่วนของการเขียน ซี แอล โอ นะคะ ซี แอล โอ เนี่ยก็จะล้อกันกับเนื้อหา ที่ท่านได้ถ่ายทอดให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ในแต่ละหน่วยนะคะในระดับปริญญาตรีนะคะก็จะ มีตัวเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็สิบห้าหน่วยการเรียนนะคะในส่วนของสิบห้าหน่วยการเรียนนี้เนี่ยของระดับปริญญาตรีเนี่ยเนื่องจากว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างแยกส่วนกันชัดเจนนะคะ ซี แอล โอ เนี่ยก็จะสอดคล้องกับแต่ละหน่วยการเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระดับปริญญาตรีเรามี สิบห้า หน่วยการเรียนนะคะ ซี แอล โอ ก็จะมี สิบห้า ซี แอล โอ นะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ ชื่อของหน่วยการเรียนหรือเนื้อหาที่ท่านจะถ่ายทอดให้นักศึกษาเนี่ยได้รับรู้รับทราบในแต่ละหน่วยการเรียนนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยคำกริยาตามที่ได้แจ้งให้ทราบแล้วเมื่อสักครู่ในเรื่องของหลักการเขียน ซี แอล โอ นะคะ อย่าง ซี แอล โอ หนึ่ง เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่า จะมีคำกริยาก็คืออธิบายนะคะ แล้วก็ส่วนเนื้อหาคือเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์สารสนเทศนะคะ การเขียน ซี แอล โอ ใน ซี แอล โอ หนึ่ง นี้ก็จะรวมความได้ว่าเป็นการอธิบายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์สารสนเทศได้นะคะ โดยตัวเนื้อหาแล้วเนี่ย ส่วนของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์สารสนเทศเนี่ยก็จะเป็นคำกว้างๆที่พอเจาะลึกไปในที่หน่วยการเรียนของท่านเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะประกอบด้วยเอ่อเรื่องนะคะเรื่องที่แล้วก็ประกอบด้วยแต่ละตอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คำของ ซี แอล โอ เนี่ยก็จะเป็นเป็นคำแบบกว้างๆนะคะ แล้ว ซี แอล โอ หนึ่งนะคะก็ รับมาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้อง นะคะรับ Curriculum Mapping มาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ซี แอล โอ นั้นนะคะ สังเกตได้ว่า ซี แอล โอ หนึ่ง เนี่ยนะคะก็ไม่ได้ระบุจุดดำจุดขาวทั้งหมดที่ชุดวิชารับมานะคะ จะระบุเฉพาะบางจุดเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้ไปตั้งแต่ ซี แอล โอ หนึ่ง ไปจนถึง ซี แอล โอ สิบห้า นะคะ โดยรวมของทั้ง สิบห้า ซี แอล โอ นี้ก็จะสอดคล้องกับ เอ่อ Curriculum Mapping ที่ชุดวิชาได้รับมาทั้งหมดนะคะ แต่ว่า ซี แอล โอ แต่ละ ซี แอล โอ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อครบทุกทุกเอ่อ Curriculum Mapping ที่ชุดวิชารับมาได้ แต่แค่ว่าถ้ารวมกันทั้ง สิบห้า ซี แอล โอ เนี่ยจะต้องครบและครอบคลุมนะคะ ส่วนในหลักการที่สองที่ได้บอกอาจารย์ไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเรื่องของคำกริยาที่มากกว่าหนึ่งคำได้นะคะ อาจารย์ลองดูตัวอย่าง ซี แอล โอ สอง นะคะ ซี แอล โอ สอง ที่ระบุว่าวิเคราะห์และสร้างตัวแทนสารสนเทศได้นะคะ อันนี้คำกริยาก็จะมีสองคำกริยาด้วยกันนะคะ ก็คือวิเคราะห์หนึ่งคำกริยานะคะ แล้วก็สร้างอีกหนึ่งคำกริยานะคะ ส่วนองค์ความรู้ที่อาจารย์จะถ่ายทอดใน ซี แอล โอ นี้ก็คือเรื่องของเอ่อตัวแทนสารสนเทศนะคะ ก็คือมีทั้งส่วนของการวิเคราะห์ตัวแทนสารสนเทศได้ แล้วก็สร้างตัวแทนสารสนเทศได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะรวมคำกริยาได้นะคะ เพื่อให้แสดงถึงเนื้อหาที่มันเป็นในลักษณะขององค์รวมของ ซี แอล โอ สอง ได้นะคะ แล้วก็ส่วนของ ซี แอล โอ สาม นะคะก็เอ่ออันนี้เป็นคำกริยาเดียวนะคะ อธิบายแนวคิดและจัดหมวดหมู่ ทรัพยากรสารสนเทศได้นะคะ มีคำกริยาเดียวคืออธิบายนะคะ แต่ว่าโดยตัวเนื้อหานะคะ เนื่องจากว่า เอ่ออาจจะไม่มีคำที่เป็นคำใหญ่ๆ ที่จะแทนเนื้อหาทั้งหมดทีเดียว ก็สามารถใช้หลายคำรวมกันได้นะคะ อย่างในที่นี้ก็จะใช้คำว่าแนวคิดและ จัดหมวดหมู่นะคะ ทรัพยากรสารสนเทศนะคะ ก็ทำสามารถที่จะรวมความแล้วให้เป็นให้เป็นคำใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ย้ำอีกทีค่ะว่า ซี แอล โอ นะคะทุก ซี แอล โอ เนี่ยนะคะ ก็ต้องรวมกันแล้วจะต้องสอดคล้องกับ Curriculum Mapping ที่ชุดวิชารับมานะคะ ส่วนของระดับบัณฑิตศึกษานะคะ เนื่องจากว่าเป็นการบูรณาการองค์ความรู้จากหลายๆเนื้อหานะคะ หลายๆหน่วยการเรียนก็สามารถที่จะรวมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ โดยหน่วยการเรียนรู้ยังคงมี สิบห้า เหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าส่วนของ ซี แอล โอ อาจจะมีน้อยกว่า สิบห้า ได้นะคะ หรือจะมี สิบห้า ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใน ซี แอล โอ นั้นเนี่ยเป็นการรวมกันขององค์ความรู้ในกี่หน่วยการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนของบัณฑิตศึกษาเนี่ย ซี แอล โอ อาจจะไม่เท่ากับ สิบห้า ซี แอล โอ ก็ได้ แต่ว่าของในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็ ส่วนของ ซี แอล โอ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาที่ท่านได้สอนในหน่วยการเรียนนั้นๆนะคะ